สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณน้ำค่ะในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะอ่าในวันนี้นะคะเราจะยังอยู่ในเรื่องราวของคำราชาศัพท์หมวดร่างกายเหมือนเดิมนะคะ โดยวันนี้นะเราจะเป็นตอนที่สองแล้วนะคะสำหรับคำราชาศัพท์หมวดร่างกายนั่นเองค่ะ ซึ่งในนี้นะคะจะมีคำว่าอะไรบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยอ่าและยังน้องนักเรียนนะคะ อย่าลืมนะ ดูก็อย่าดูเปล่านะ นักเรียนสามารถนะคะนำสิ่งที่คุณนำนำเสนอในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จดลงใส่สมุดเป็นเลคเชอร์เล็กๆนะคะ บันทึกเอาไว้เพื่อใช้ในการศึกษาเพิ่มเติมนะคะ หรือใช้ในการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับคำราชาศัพท์ที่มากกว่าในบทเรียนของนักเรียนเองได้นั่นเองนะคะ เอางี้เนาะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อ่า คำแรกนะคะคือ พระรากขวัญนะคะ พระรากขวัญก็คือไหปลาร้าอ่าไหปลาร้าอยู่บริเวณไหนก็คือนี่ค่ะ บริเวณตั้งแต่ช่วงระหว่างคอถึงหัวไหล่นะคะอ่าถ้านักเรียนลองเอามือจับดูนะคะ ก็จะเหมือนกับว่าเห็นไหม มันจะเป็นเหมือนกับกระดูกแข็งๆโค้งๆนะคะอ่าตรงนี้เนาะเราจะเรียกว่าไหปลาร้านั่นเองนะคะอ่า ในคำราชาศัพท์นะคะ จะเรียกว่าพระรากขวัญนะคะ ก็ส่วนนี้ก็เป็นเสมือนกับรากเนาะ รากเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ที่ยึดติดเนาะ ระหว่างช่วงของคอนะคะ แล้วก็ช่วงของหัวไหล่นั่นเองเนาะ อ่าเขาเลยเปรียบเทียบส่วนนี้เป็นเสมือนรากที่ในการยึดติดส่วนสำคัญส่วนบนของร่างกายกับส่วนระหว่างกลางของร่างกายก็คือตั้งแต่คอกับหัวไหล่ให้ติดกันอยู่ระหว่างเชื่อมกันนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ พระชวีนะคะ พระชวีก็คือผิวหนังนะคะ อ่า ผิวหนังของเรานี่แหละเนาะ อ่า คือผิวกายนะคะจะเรียกว่าพระชวี นักเรียนน่าจะเคยได้ยินคำว่า ดูสิผิวพรรณผ่องนวลชวีมากเลย ก็คือเหมือนกับเป็นคนที่มีผิวพรรณที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือ ผิวเนี่ยมันดูนวลดูสะอาดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า ชวีนะคะ ก็ยังหมายถึงความสวยงามของผิวได้ด้วยนะคะ ก็คือ แปลเสมือนกับว่า ถ้าเกิดผิวสุขภาพดีก็จะคำเรียกว่า อ่า คำว่านวลชวีหรือผ่องชวีอย่างนี้เป็นต้น ก็คือผิวพรรณเนี่ยเปล่งปลั่งผ่องใสมากๆเลยเนาะ อ่า ซึ่งนะคะก็คือเอาไปในระบิใช้กับคำราชาศัพท์เนาะในการเรียกผิวหนังเนาะ เติมพระข้างหน้าเข้าไปก็จะเป็นคำว่าพระชวีแปลว่าผิวหนังนั่นเองจ้ะ ต่อมาค่ะ เมื่อพูดถึงผิวหนังนะคะ ผิวกายไปแล้วเนาะ เราจะมาพูดถึงผิวหน้านะคะ ผิวหน้าก็มีชื่อนะคะ เรียกว่าพระราศีนั่นเอง อ่า นักเรียนเคยได้ยินไหมคำนี้เขาบอกว่าดูอุ๊ย หน้าตาสดใสดูมีราศีจับนะ ก็เหมือนกับว่าหน้าตาเนี่ยดูแบบสดใสมากเลย วันนี้ดูแบบ เอ้ย หน้าเธอเนี่ยมันดูแบบ ผุดผ่องมาก ดูเป็นคนที่ ดูแล้ววันนี้แบบสดใสอ่ะ เออ จะบอกงั้นนะ จะบอกสดใสดูแบบดูดีอ่ะ เออ สวยอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือเหมือนกับเป็นคนที่มีราศีจับหน้าตามันจะสดชื่นใช่ไหมคะ อ่า เขาก็เลยเอาคำคำนี้แหละค่ะนะคะ มาใช้กับ กับการเรียกผิวหน้านะคะ ซึ่งคำว่าราศีเนี่ยก็คือราศีตัวเดียวกับที่แปลว่าดวงดาวเลย เพราะก็เปรียบเทียบดวงหน้าของเรานะคะ อ่า หน้าของเราเนี่ยก็เหมือนดวงดาวเวลาที่มันผุดผ่องประกายเนี่ย มันก็ดูสวยงามใช่ไหมคะ ก็เลยเปรียบเทียบนะคะ ดวงหน้าเหมือนกับดวงดาวเลย ก็เลยใช้คำว่าพระราศีเข้ามานั่นเองนะจ๊ะ ต่อมาค่ะ ไหล่นะคะ ไหล่เนี่ย หัวไหล่ของเราสองข้างนะคะ จะเรียกว่าพระอังสานั่นเองนะคะ อ่า ก็คือเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ช่วงเลยไหปลาร้าออกไปนะคะ อ่า ตั้งแต่ช่วงนี้บริเวณนี้นะคะ เรียกว่าหัวไหล่เนี่ยนะคะ อ่า เราเรียกว่าพระอังสานะคะ ก่อนถึงช่วงแขนนะจ๊ะ ต่อมาค่ะ อ่า อย่าดูเพลินนะลูกนะ พระอุระนะคะ จะแปลว่าหน้าอกนะคะ หน้าอกก็คือเนี่ย ช่วงตั้งแต่ อ่า ต่ำกว่าไหปลาร้าลงไป อ่า ต่ำกว่าไหปลาร้าลงไปปุ๊บใช่ไหมคะ ก่อนถึงช่วงของหน้าท้อง อ่า ช่วงของสะดือนะคะ ตรงเนี้ยส่วนเนี้ยเราจะเรียกว่าเป็นส่วนของอกใช่ไหมนะ เราจะเรียกว่าพระอุระ หรือในกรณีที่นักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่า ทรวงใช่ไหมคะ ทรวงก็หมายถึงอกเหมือนกันใช่ไหมคะ อ่า ในบางครั้งเนาะ คำราชาศัพท์ที่จะถูกเอามาเรียกเพิ่มเติมคือคำว่าพระทรวง อ่า พระทรวงก็แปลว่าหน้าอกเหมือนกันนะคะ อ่า ซึ่ง มีความหมายเดียวกัน แล้วแต่กรณีของการใช้นะคะ แต่คำว่าพระอุระจะถือเป็นคำที่ ถูกนำมาใช้อยู่บ่อยครั้งมากที่สุด เพราะ สังเกตจากการที่แบบเออ มันดูสละสลวย มันดูสวยงามนะคะ มันดูฟังแล้วดูแบบ อืม ลื่นหูเนาะ ลื่นหูคำว่าพระทรวงอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ ต่อมาค่ะ พระกรนะคะ พระกรแปลว่าแขนนะลูกนะ ก็คือตั้งแต่ช่วงไหนลงไปล่ะ ก็คือตั้งแต่ต่ำกว่าเนี้ย หัวไหล่ลงไปเลย อ่า ไล่ลงไปปุ๊บใช่ไหมคะ ถึงช่วงของข้อศอก หักศอกขึ้นมา ช่วงนี้นะคะ อ่า เลยข้อศอกมาเนี้ย ช่วงเนี้ยจะเรียกว่าพระกรนะคะ อ่า ก็คือตั้งแต่ช่วงที่ หัวไหล่ไล่ลงไปนะคะ ไม่นับข้อศอกนะ ไม่ ข้อศอกก็จะมีชื่อของเขาอีกชื่อนึงอยู่เนาะ ก็คือไล่ลงไปเลยนะคะ จนถึงข้อมือนะคะ อันนี้ก็เราจะเรียกว่าพระกร พระกรแปลว่าแขนนะคะ อ่า เมื่อพูดถึงแขนแล้วเนาะส่วนต่อจากแขนก็คืออะไรคะมือนะคะมือจะเรียกว่าพระหัตถ์นั่นเองนะคะอ่ามือ นี่แหละก็คือตั้งแต่เลยข้อมือออกมานะคะแยกออกมาเป็นแง่งเหมือนขิงนี่แหละนะคะ <laughs> ที่มีห้านิ้วนี่แหละนะลูกนะอ่ามือของเรานี่แหละนะคะเรียกว่าพระหัตถ์นะคะนักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่า งานหัตถกรรมใช่ไหมคะอ่า หัตถกรรมคืองานที่ทำเป็นงานฝีมืองานทำด้วยมือหัตถ์แปลว่ามือใช่ไหมคะอ่าเขาก็เลยเอาคำคำนี้นะคะยกไปเรียกในคำราชาศัพท์เนาะเป็นคำว่าพระหัตถ์ก็คือมือนั่นแหละ ต่อมาค่ะอ่า หน้าท้องนะคะหน้าท้องนะจะเรียกว่าพระอุทรนะคะอุทรตัวนี้เนาะ อ่ามันมีสองความหมายนะคะอุทธรณ์ที่ใช้ในทางกฎหมายก็ ก็เหมือนกับเป็นการกล่าวกล่าวฟ้องกล่าวยกฟ้องอะไรประมาณนั้นก็คือจะเป็นในกรณีของคำทางกฎหมายไปแต่ถ้าพูดถึงคำที่เป็นคำไว้โพสต์คำราชศัพท์นะคะจะหมายถึงอ่าหน้าท้องนะ อ่าแต่คำว่าอุทธรณ์ตัวนี้จะไม่ใช้กับการตั้งครรภ์นะคะอ่า ถ้าการตั้งครรภ์ก็เรียกว่าพระครรภ์เลยก็คือ ครรภ์ที่แปลว่าท้องอ่ะใช้ตัวนั้นเลยนะคะถ้ากรณีของสตรีนะคะที่มีท้องมีครรภ์อ่าก็เปลี่ยนจากคำว่าพระอุทธรเป็นพระครรภ์อ่าตอนเมื่อตั้งท้องนะจะไม่เรียกส่วนนี้ว่าพระอุทธรแล้วจะเปลี่ยนเป็นพระครรภ์นะคะแต่ถ้าเกิดยังไม่มีท้องหรืออยากเป็นผู้ชายอ่าเป็นสุภาพบุรุษนะคะอ่าก็ใช้คำว่าพระอุทธรเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าผู้ชายท้องไม่ได้ ต่อมาค่ะอ้าวเราพูดถึงหนังไปแล้วนี่ภาพออกน่ากลัวนิดนึงเนาะขออภัยด้วยนะคะอันนี้นะคะ ก็คือพระมังสานะคะพระมังสาจะแปลว่ากล้ามเนื้อหรือแปลว่าเนื้อก็ได้นะคะอ่าแล้วแต่กรณีของการใช้การเรียกเนาะอ่าแต่ถ้าเป็นร่างกายของมนุษย์ของของเราอย่างเงี้ยจะเรียกว่าเป็นกล้ามเนื้อใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของสัตว์เป็นอะไรเงี้ยอ่า นักเรียนน่าจะเคยได้ยินคำว่ามังสาหารใช่ไหมก็คืออาหารที่เป็นเนื้อก็เหมือนกันคำเดียวกันนี่แหละนะคะก็คือกล่าวถึงเนื้อทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหรือเนื้อของสิ่งมีชีวิตจะเป็นคนเป็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่นะถ้าเป็นคำราชาศัพท์นะคะ จะแปลว่าเนื้อหมดเลยโดยใช้คำว่าอังอ่ามังสานี่แหละเนาะเป็นตัวบ่งบอกว่าแปลว่าเนื้อทั้งหมดเลยนะคะแต่ถ้าเป็นส่วนร่างกายมนุษย์จะเติมคำว่าพระข้างหน้าก็จะเป็นพระมังสานะคะอ่าแต่ถ้าเป็นอาหารก็จะเป็นมังสาหาร ก็คือเป็นอาหารที่ทำจากเนื้อนะจ๊ะ อ่า ขานะคะคือพระเพลานะคะอ่าอันนี้จะนับช่วงไหนบ้างนับตั้งแต่เลยหัวเข่าลงไป อ่าหรือจะบอกเอ้ยไม่ใช่สิต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงอ่าขาพับ ข้างบนเลยนะคะขาหนีบของเราเนี่ยไล่ลงไปนะคะไล่ลงไปรวมทั้งหมดรวมหัวเข่ารวมหน้าแข้งรวมทุกอย่าง จะเรียกว่าพระเพลานะคะอ่า ไล่ตั้งแต่นี่เลยค่ะ ขาพับขาหนีบลงไปจนถึงข้อเท้าเออตรงนี้เนาะเรียกโดยรวมว่าเป็นพระเพลานะคะ ก็คือขาทั้งหมดนี่แหละนะคะ ต่อมาเมื่อพูดถึงขาก็ต้องพูดถึงนี่เลยค่ะ ต่อจากขาก็เป็นเท้าใช่ไหมคะอ่าเท้าจะเรียกว่าพระบาทนะคะ พระบาทแปลว่าเท้านั่นเองเนาะนักเรียนน่าจะเคยได้ยินเนาะคำนี้น่าจะคุ้นหูกันดีที่สุดใช่ไหมคะ ก็คืออย่างเช่นรองพระบาทก็หมายถึงเป็นรองเท้าหรือ จะเป็นเหมือนกับว่าใช้ในการ เอ่อ เรียกทุกอย่างที่เกี่ยวกับการใช้เท้าเป็นกริยาบถอ่ะเอออริยบทอ่ะอย่างเช่นคำว่าฉลองพระบาทอย่างเงี้ยก็หมายถึงการสวมรองเท้าอย่างนี้เป็นต้นเนาะ ต่อมาค่ะพระโลมานะคะแปลว่าขนนะคะโลมาตัวนี้ไม่ไม่แปลว่าปลานะคะเออโลมาก็ไม่ใช่ปลาอยู่แล้วแหละความเป็นจริงอะเนาะนะคะ อ่าคราวเนี้ยโลมาตัวนี้นะคะแปลว่าขนเป็นภาษาบาลีสันสกฤตนะคะอ่าก็เขาก็เสียงว่าโลมานี่แหละนะคะแปลว่าเส้นขนนะคะอ่าเส้นขนที่หมายถึงอะไรบ้างก็เนี่ยค่ะขนแขนขนขา ขนหน้าแข้งอ่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะ จะเรียกว่าพระโลมานะคะโลมาตัวเดียวกับ ไอ้นั่นแหละสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ อ่าเลี้ยงด้วยนมอยู่ในทะเลนั่นแหละนะคะโลมาตัวเดียวกันเลยนะคะเขียนเหมือนกันแต่ความหมายคนละแบบนะคะโลมาตัวนี้แปลว่าขนนะคะโลมาตัวนั้น แปลว่าสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ปลา เขา เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมลูกนะอย่าสับสนด้วยจ้ะ ต่อมาค่ะ พระนาขานะคะพระนาขาแปลว่าเล็บนะคะคราวนี้มันมาจากคำว่านักขะอ่านักขะแปลว่าเล็บนักเรียนเคยได้ยินคำว่าอ่าอันนี้ใช่ไหม สุนัขใช่ไหมนักเรียนรู้จักสุนัขใช่ไหมลูกอ่าสุนัข สุนัขคำว่านักตัวนั้นน่ะเออเห็นไหมเวลาเขาเขียนนะคะมันจะเป็นนอหนูหันอากาศขอไข่ใช่ไหมคะ เนี่ยแหละค่ะจริงๆมันคือความหมายของคำเดียวกันนะคะ อ่าสุนัขกับนักขาตัวเนี้ยนะครับมันมาจากคำคำเดียวกันก็คือคำว่านักขะหรือ เครื่องหมายวงเล็บอ่าเครื่องหมายวงเล็บเขาจะมีชื่อที่ดูกิ๊บเก๋เวลิกูดของเขาว่านักขาลิขิต นักขาลิขิตคือการเขียนใช่ไหมคะลิขิตแปลว่าการเขียนอ่านักขะแปลว่าเล็บก็คือการเขียนเล็บก็เห็นไหมเขาเรียกวงเล็บชื่อเรื่องของเขาพระนักขาก็แปลว่าเล็บสุนัขอ่าคำว่านักตัวนั้นนะคะแปลว่าเล็บส่วนคำว่าสุแปลว่าสวย สุนัขจึงแปลว่าผู้มีเล็บสวยเออสังเกตไหมว่าสุนัขเล็บเขามันจะแบบงงๆหน่อย อ่างงๆแต่คำว่างงที่นี้ไม่ได้งงเหมือนแบบเหมือนงงจนงอกมาเลยอะไรอย่างงี้เอ๋นี่นะ มันจะงงแบบเป็นทรงสวยของเขาอ่ะอ่าถ้าบ้านใครเลี้ยงสุนัขอ่ะลองสังเกตดูนะคะจะเห็นว่าเล็บของสุนัขอ่ะมันจะมีความเป็นลูกทรงอ่ะมนๆหน่อยนะคะอ่าหรือถ้าเกิดว่านักเรียนสังเกตเนาะมันจะมีเขาเรียกว่ามันจะคล้ายๆกับเล็บของเสือผสมหมีอ่ะ คือจะคมก็ไม่คมไปทีเดียวคือ จะเออเขาเรียกอะไรล่ะจะทื่อไอเขาเรียกอะไร มวยเอ่อ งงอ่ะมันก็ไม่งงมาทีเดียวเหมือนเหมือนหมี คอหมีมันจะงงออกมาเลยใช่ไหม คราวนี้ปุ๊บเนี่ยมันมีทั้งความงงและความคมแต่คมก็ไม่ได้คมเหมือนเล็บเสือเล็บเสือมันจะคมถ้าใครอยากรู้เล็บเสือเป็นไงลองดูแมวนะคะแมวคล้ายๆเล็บเสือเลยนะคะอันนี้ก็คือ ความหมายมันมาจากคำเดียวกันคือจากคำว่านักขะเนาะพอใช้เป็นคำราชาศัพท์นะคะนอกเรื่องไปเยอะเลยเมื่อกี้นี้นะคะอ่าพอใช้คำเป็นคำราชาศัพท์ปุ๊บนะคะก็เติมเสียงหน่อยเนาะจากคำว่านักขะก็เติมให้ยาวขึ้นก็เป็นนักขา ก็แปลว่าเล็บนะคะใช้รวมทั้งเล็บมือเล็บเท้าเลยนะคะตัวนี้เนาะ ต่อมาค่ะสุดท้ายแล้วนะคะก็คือพระฉายานะคะพระฉายาแปลว่าเงานะคะ ฉายาตัวนี้นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกับการ แทนชื่อใช่ไหมเอออย่างเช่นสมญาฉายาแบบเนี่ย คนเนี้ยครูเขามีผิวที่เข้มมากฉายาเลยตั้งเขาว่า น้องเหล่ หรือนะคะ อันนี้ไม่ได้อ่าแต่นักเรียนจะไปใช้คำนี้กับคำกับคนทั่วไปนะไม่ได้นะอ่ามันเหมือนเป็นการบเอ่อเขาเรียกบูลลี่อย่างหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นการตั้งฉายานักเรียนจะต้องตั้งให้ ดูแล้วไม่เป็นการบูลลี่ก็คือไม่เป็นการเหยียดเหยียดคนอื่นมากเกินไปอย่างเมื่อกี้ถือว่าผิดนะ เมื่อขอขอขอบอกไว้ก่อนอย่างเมื่อกี้ถือว่าผิดไปบอกเขาเนี่ยน้องเหล่น้องเหล่ก็คือเป็นการเหยียดผิวเขาก็ไม่ได้นะคะหรือ อันเมื่อกี้ที่อ่าจะบอกอย่างนี้ตั้งฉายาให้มันดูสวยดูอย่าง คนเนี้ยเขามีเขาเรียกว่าน้อง โบขาวอ่าก็ตั้งฉายาให้เขาเด็กหญิงโบขาวอย่างนี้เป็นต้นเขาอาจจะชื่ออื่นนั่นแหละแต่เราตั้งฉายาให้เขาตามลักษณะที่เราเห็นนะก็เลยเหมือนกันค่ะ คำว่าฉายาที่ไปใช้ในคำราชาศัพท์คำว่าพระฉายาก็คือแทนเงาใช่ไหมเงาก็เหมือนกับเป็นสิ่งสะท้อนที่เราเห็นน่ะจากร่างกายของเราจากร่างกายของเราเนี่ยสะท้อนออกไปอีกทีนึงอ่าให้ผู้อื่นเห็นนะคะนอกจากร่างกายแล้วก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งอ่ะที่มันติดตามตัวเราสะท้อนออกไปก็คือเงา นะคะอ่าเขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยไอสิ่งที่สะท้อนเนี่ยมันก็เหมือนกับสิ่งที่เราเห็นแล้วเราบอกลักษณะนั่นแหละ ก็คือไอเงามันก็เหมือนกับเราใช่ไหมล่ะแค่ มันไม่มีหูมีตามีจมูกแต่รูปร่างทั้งหมดมันก็เป็นเราแหละก็เหมือนกันสิ่งไหนที่เขาเห็นอ๋อเหมือนกับเป็นการฉายออกมาส่องออกมา ก็เลยเรียกว่าเออเงาเนี่ยว่าพระฉายานะคะก็แทนเหมือนกับว่าสิ่งที่สะท้อนออกมานั่นเองก็คือสิ่งที่เป็นรูปลักษณ์ที่ บุคคลอื่นเนี่ยเขาเห็น นอกจากตัวของเราอ่าก็เหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างเนาะของคำราชาศัพท์นะคะ ราชาศัพท์ที่ ใช้กับเป็นการหมวดของร่างกายนะคะก็อันนี้เป็นร่างกายภายนอกนะคะต่อไปจะเป็นเรื่องราวของร่างกายภายในและนะคะเราจะมารู้จักนะคะหัวใจไส้ปอดกันแล้วนะลูกนะต่อไปเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะขออนุญาตจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะในเรื่องราวของคำราชาศัพท์จะมีอีกเยอะแยะมากมายเลยเนาะอ่า ขอฝากนักเรียนไว้ด้วยเนาะแล้วก็อย่าลืมกลับไปทบทวนคลิปวิดีโอนะคะที่ผ่านๆมาด้วยรวมถึงคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ